มีคนถามว่า ช่วงนี้ขายของดีบ่ อยากสิบอกว่า ขายดีค่ะ บ้านก็ได้ขาย รถก็ได้ขาย อุปกรณ์ทำมาหากิน ก็ได้ขาย เครื่องซักผ้าตู้เย็นก็ได้ขาย เหลือแต่สิขาย แต่ว่า ขนาดสิขาย ยังไม่มีผู้ใดซื้อเลย <laughs> เสี่ยวยังกินละเบอร์ดิ <laughs> ของอยูเฮียนขายหมดแล้ว เสี่ยวยังกินละ <laughs>
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา